สวัสดีครับเพื่อนๆที่เล่นเกม Ragnarok Begins ทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับ กับ ไกด์เล็กๆน้อยๆนะครับ นั่นก็คือว่า ใน1วันเนี้ยนะครับ ผู้เล่นจะต้องทำอะไรบ้างนะ แต่ ผมขอแนะนำครั้งเดียว นะครับ ก็คือเริ่มที่ ระดับเลเวล 45 เลยนะครับ เมื่อเราปลดล็อก ทุกอย่างหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า หลังจากที่เราเลเวล 45 แล้วนั้น นะครับ ใน 1 วันเราจะต้องทำอะไรกันบ้างนะครับ เรามา รู้จัก นะครับกับ ระยะเวลาการรีเซ็ตของเซิร์ฟเวอร์เกมกันก่อนนะครับ การรีเซ็ตของเซิร์ฟเวอร์เกมนี้นะครับ ก็ จะเกิดขึ้นทุกวันนะครับ ในช่วงระยะเวลา 15 นาฬิกานะครับ หรือบ่าย 3นะครับ ตามเวลาประเทศไทยนะครับ หลังจากเซิร์ฟเวอร์ทำการรีเซ็ตแล้วนะ เราก็ ไปทำภารกิจนะครับ ทั้งหมด ภายใน 1 วันกันนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเราจะต้องทำอะไรกันบ้าง ลำดับแรกนะครับก็คือการฟาร์ม monster นะครับ เพื่อเก็บ EXP เก็บ job เก็บไอเทม หรือค้นหาการ์ดนะครับ ก็หลังจากเวลาบ่าย 3แล้วนะครับ ผู้เล่นทุกคนจะได้รับ stamina ต่อวันนะครับ 1,000 stamina นะครับ เพื่อใช้ในการฟาร์ม แล้วก็ตัว rate bonus นี่อีกจำนวน 400 นะครับ นะก็ เมื่อเซิร์ฟเวอร์รีเซ็ตแล้วเราจะได้ทั้ง2อย่างมานะครับ จากนั้นเราก็ฟาร์ม เก็บ EXP เก็บ job นะครับ จน stamina หมดหรือ stamina สีแดงนะครับ ลำดับที่2นะครับ ก็คือการทำภารกิจ quest ต่างๆนะครับ ก็ มาดูที่ แท็บภารกิจแท็บ quest นะครับ ทางด้านซ้ายของจอนะ ถ้าเราระดับเลเวลถึง ตามที่ระบบต้องการเพื่อปลดล็อก quest นะครับ มันก็จะมี quest ขึ้นมาให้เราทำนะ เราก็เข้าไปทำภารกิจให้เรียบร้อยครบถ้วนนะครับ การทำ quest นี้เราก็จะได้ทั้ง EXP ได้ทั้ง Zeny ได้ทั้ง Job แล้วก็ได้ทั้งไอเทมบางอย่างด้วยนะครับ ลำดับต่อมานะครับก็ ภารกิจ quest ป้ายประจำวันนะครับที่เราจะต้องทำนะ quest ป้ายนี้นะครับจะปลดล็อกที่ระดับเลเวล45 นะครับเมื่อเลเวล45 แล้วเราก็สามารถทำ quest ป้ายประจำวันได้นะครับ เราก็กดเข้ามาดูนะครับ นี่ วันหนึ่งนะครับเราสามารถทำได้4 quest ต่อวันนะครับนะสำหรับ quest ป้ายตรงนี้นะครับ แนะนำนะครับ นะสิ่งที่ผู้เล่นจะต้องรู้ก็คือว่าการทำ quest ป้ายนั้น ให้ทำภารกิจนะครับที่ได้ตัวไอเทม Pickaxe นะครับตัวนี้นะ ตัว Pickaxe ตัวนี้นะครับเมื่อเราได้มาเนี่ยเราก็จะสามารถเอาไปใช้ในการ อะไรขุดแร่นะครับขุดแร่พวกโอลิพวกอีลูได้นะครับตาม จุดต่างๆภายในแผนที่นะครับเพื่อมาเก็บสะสมไว้ใช้ตีบวกอุปกรณ์สวมใส่ต่อไปนะครับ ลำดับต่อมานะครับสำหรับ ผู้เล่นที่มีกิลนะครับ ก็จะมีภารกิจของกิลให้ทำนะครับทั้งประจำวันแล้วก็ประจำสัปดาห์นะครับโดย กดไปที่ไอคอนกิลนะครับแล้วก็ เข้าที่แท็บ Service นะครับนี่มันก็จะมีภารกิจต่างๆให้ทำนะครับโดย มันจะมีเครื่องหมายตกใจเนี่ยขึ้นมาเตือนผู้เล่นทุกคนนะครับเพื่อจะได้ ไม่ลืมในการทำภารกิจของกิลนะครับ เราก็กดเข้าไปทำนะ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับก็จะมาอยู่ในบ้านกิลนะครับ มันก็จะเข้ามาที่ NPC ให้นะครับ ภารกิจที่เราต้องทำประจำวันนะครับก็จะมี guild Donation นะครับก็คือการบริจาคกิลนะครับ สำหรับวัตถุดิบนะครับวัตถุดิบพวก ผลไม้พวกนี้นะครับ หาได้จากไหนนะ ผู้เล่นนะครับก็สามารถเข้าไปหาได้ที่Poring Island ตัวนี้นะครับนะ เป็นเกาะ Poring นะครับในการเก็บวัตถุดิบต่างๆนะครับตามนี้นะ ก็เข้าไปเก็บได้ทุกวันนะครับนะ ส่วนพวกวัตถุดิบที่เป็นเนื้อนะครับเป็นมีดต่างๆนะ เดี๋ยวนะ เนี่ยวัตถุดิบ ที่เป็น มีดเป็น pork พวกนี้นะครับก็ จะสามารถหาได้จากการฟาร์ม monster ทั่วไปภายในเกมนะครับ นอกจาก Guild Donation แล้วนะครับ ที่เราต้องทำประจำวันก็คือ Guild Attendance นะครับ นี่ก็จะมีภารกิจเช็คอินตรงนี้นะครับ เมื่อเรากดเช็คนะครับเราก็กด Claim Reward ตรงนี้นะเราก็จะได้รับรางวัลนะครับ นะต่อมานะครับยังไม่หมด นะ ภารกิจ Guild Quest ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นภารกิจประจำสัปดาห์นะครับ ซึ่งสัปดาห์หนึ่งเนี่ย เริ่มต้นเนี่ยยังสามารถทำได้แค่3 quest ต่อสัปดาห์นะครับสำหรับภารกิจตรงนี้นะ ลำดับต่อมานะครับก็ ที่ได้กล่าวไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือภารกิจใน Poring Island นะครับ ก็เป็นการเก็บวัตถุดิบต่อวันนะครับนะ เราก็กด Enter เข้าไปนะครับ ตรงนี้ ในแผนที่ Poring Island นี้นะครับ ก็จะมี สถานที่ให้เราตกปลานะครับ โดยดูไอคอน ในแผนที่นะครับที่เป็นรูปปลานะครับ มันก็จะมีบอกนะ รวมถึงเก็บเกี่ยววัตถุดิบต่างๆ ที่เป็นผลไม้นะครับ นี่มันก็จะมีต้นไม้เหล่านี้นะครับ เนี่ยต้นไม้เหล่านี้นะครับ ให้เราเก็บเกี่ยววัตถุดิบนะครับ วิธีการก็ง่ายๆนะครับ กดที่เคียวนะ ถ้าเราอยากจะเก็บเกี่ยวนะครับ แล้วก็กดใช้งานเก็บเกี่ยวอัตโนมัติได้นะครับ ก็คือกดรูปเคียวอีกอันหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ ใส่จำนวนไปนะครับ ว่าจะเก็บเกี่ยวกี่ครั้งนะครับ รวมถึง ระยะนะครับ ระยะที่เราจะเก็บเกี่ยวเนี่ยเราสามารถ ลดหรือเพิ่มได้นะครับ ว่าเราจะเก็บเกี่ยวขนาดไหนระยะไหนนะครับ หลังจากเก็บเกี่ยวต่อไปก็จะเป็นการตกปลานะครับ ตกปลาเราก็เลือกบ่อเอาละกันนะครับ ว่าจะตก บ่อไหนนะ การตกปลานะครับนะแนะนำให้ตก ปลาที่Fresh Water นะครับ Fresh Water 2 อันนี้นะครับนะ ก็คือบ่อที่มันอยู่บน อะไรบนเกาะพอลิงนะครับ เพราะว่า2บ่อเนี้ย เวลาตกปลาได้เนี่ยมันก็จะได้ ปลาที่ ระดับสูงหน่อยนะครับ วิธีการตกปลาก็ง่ายๆนะ กดที่ ตัว ไอเทมที่ใช้ตกปลานะครับกดเข้าไปแล้วก็กดใช้งานตกปลา auto เหมือนเดิมนะครับ นะแล้วก็ใส่จำนวนไปนะครับ แล้วก็กดสตาร์ทนะ อันนี้ของเต็มนะครับ <laughs> ไม่สามารถแสดงให้ดูได้นะ เมื่อเราทำภารกิจเรียบร้อยแล้วนะครับครบร้อยก็เป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับภารกิจบน เกาะพอลลิงนะครับ ลำดับต่อมานะครับก็จะเป็นภารกิจการลง dungeon แล้วนะครับ นะ Endless Tower นะครับ ลำดับแรก Endless Tower ก่อนเลยนะครับ Endless Tower นี้นะครับก็จะมี2ภารกิจนะครับที่ให้เราทำนะครับก็จะเป็นแบบ ภารกิจแบบโซโล่นะครับโซโล่ก็คือทำได้ทุกวันนะครับวันต่อวันนะ ส่วนภารกิจแบบปาร์ตี้นะครับก็ทำได้ประจำสัปดาห์นะครับนะ รางวัลใน Endless Tower นี้ก็จะมีมากมายนะครับนะทั้งระดับโซโล่แล้วก็ระดับปาร์ตี้นะครับ ปัจจุบันเนี่ยจะสูงสุด 20 ชั้นนะครับสำหรับแบบปาร์ตี้นะ ก็อย่าลืมมา ลง ET กันนะครับ ลำดับต่อมานะครับก็จะเป็น dungeon นะครับตามระดับเลเวลนะครับก็จะมี ระดับ 40 50 60 70 80 นะครับ การลง dungeon นี้นะครับผู้เล่นจำเป็นจะต้องมีระดับเลเวลเริ่มต้นที่เลเวล40 นะครับโดยจะเริ่มจากแมงทองนะครับ ตัวสทับนะครับแล้วก็โอซิริสไปเรื่อยนะครับ การลง dungeon อันนี้นะครับผู้เล่นนะครับทั่วๆไปเนี่ยสามารถลงได้ 5 ครั้งต่อวันนะครับนะแต่ถ้าเป็นผู้เล่นซื้อ Battle Pass นะครับก็จะลงได้ 7 ครั้งต่อวันนะครับ เมื่อเราผ่าน dungeon พวกนี้แล้วนะครับภายใน dungeon ก็จะมีรางวัลให้เรานะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับนะครับ เป็นตั๋วสุ่มการ์ดนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือตัว Material เป็น scroll ตัวนี้นะครับที่เราต้อง นำมาใช้ในการ craft อุปกรณ์สวมใส่นะครับไม่ว่าจะเป็นอาวุธหรือชุดต่างๆนะครับนะ แต่ละ dungeon มันก็จะมี item ให้คล้ายๆกันนะครับตามนี้นะ ต่อมาก็จะเป็น dungeon แบบโซโล่นะครับที่เป็นลีนะ ก็ตามระดับเลเวลเลย Easy Normal Hard 40 50 60 นะครับนะ สำหรับผู้เล่นทั่วไปนะครับก็จะลงได้ 2 ครั้งต่อวันนะครับแต่ถ้าเป็นผู้เล่นที่ซื้อ Battle Pass เนี่ย ก็จะสามารถลงได้ 3 ครั้งต่อวันนะครับภารกิจลีมอันนี้นะครับ ปัจจุบันเนี่ยผมลงแบบโซโล่นะครับมันก็ สามารถผ่านได้อย่างง่ายดายนะครับ ก็เกือบไม่ผ่านเหมือนกันแหละนะเพราะว่า เล่นสายเวทนะครับซึ่งเลือดน้อยอยู่แล้วนะครับ เนี่ยเพื่อนๆก็อย่าลืมลงกันละกันนะครับเพื่อรับของรางวัลเป็นตั๋ว costume นะครับ แล้วก็ไอเทมต่างๆนะ ลำดับต่อมานะครับสิ่งที่เพื่อนๆไม่ค่อยลงกันนะครับก็คือลาน PVP Arena ตรงนี้นะครับ ก็ ฝากรบกวนช่วยลงกันหน่อยนะครับเนื่องจาก <laughs> นะ หาทีมยากเหลือเกินนะที่จะ ครบ ทั้ง10คนนะครับนะ ก็ เราสามารถเข้าร่วมได้สูงสุดต่อวัน6ครั้งนะครับเมื่อเข้าร่วมครบแล้วเนี่ยเราก็จะได้รับ ไอเทมเหล่านี้เป็นรางวัลนะครับ นะ อย่าลืมมาเข้าร่วมกันเยอะๆนะครับ สำหรับ Arena นะครับ ภารกิจประจำนะครับก็แนะนำไปหมดแล้วนะครับทีนี้มาดูภารกิจอื่นๆบ้างนะครับ อย่างเช่นการล่าบอสนะครับเนี่ย เมื่อระดับเลเวล ถึงประมาณหนึ่งนะครับเราก็จะปลดล็อกตัว บอสไปในแผนที่นะครับหรือที่เรียกว่า field boss นะครับมันก็ จะมีเวลาขึ้นมาเตือนนะครับเมื่อเวลาใกล้ถึงบอสเกิดนะครับเราก็กดที่ไอคอนได้เลยนะเนี่ยมันก็จะมีบอส3ตัวนะครับ ใครอยากจะไปไหนอย่างไรนะครับก็กดที่บอสได้เลยนะครับตรงนี้นะ บอสต่างๆมันก็จะมีไอเทมมากมายนะครับให้กับ ผู้เล่นนะครับที่ ไปร่วมมันตีบอสนะครับแล้วก็ฆ่าบอสได้นะ ลำดับต่อมานะครับสำหรับภารกิจอื่นๆก็การเก็บ ภารกิจเก็บความสำเร็จใน Adventure Index นะครับเพื่อ อัพระดับเลเวลนักผจญภัยนะครับก็ มีตั้งแต่เก็บภารกิจนะครับ เก็บ ของสวมใส่นะเก็บ Emotion นะคุยกับ NPC นะครับ ฟาร์ม monster นะ เป็นตัวการ์ดนะครับแล้วก็จะมีอุปกรณ์สวมใส่เช่น costume นะครับการทำอาหารนะ ประมาณนี้นะครับนะก็อย่าลืมมาทำกันละกัน ลำดับต่อมานะครับก็ จะเป็น ระบบบ้านนะครับนะ เราก็เข้าไปดูในบ้านนะครับอันนี้ก็หน้าตาก่อนเข้านะครับ มันก็จะมีรายละเอียดนะครับ summary มีสกอร์นะครับสกอร์ตรงนี้ มี manage นะ นี่เราสามารถประกาศเพื่อให้เพื่อนๆนะครับ มาเที่ยวบ้านเราได้นะ จากนั้นเราก็เข้าไปในบ้านกด Enter นะครับ ภารกิจในบ้านที่เราจะต้องทำประจำก็คือมาเก็บ เนี่ย เก็บของสองอย่างเนี้ยนะครับ ที่เรา สร้างเฟอร์นิเจอร์ขึ้นมานะครับ ก็คือเหรียญ Housing นะครับ แล้วก็ตัว Stamina ฟรีนะครับ นะ เราก็ สามารถเข้ามาเก็บตามเวลาดังกล่าวได้นะครับนะก็จะมีประมาณ 10 ชั่วโมงมั้ง 10 ชั่วโมงต่อวันนะครับ สำหรับภารกิจที่เราจะต้องทำ1วันนะครับ ก็ จะมีประมาณนี้นะครับนะเนื่องจากตัวเกมเพิ่ง Open Beta มานะครับทำให้ระบบภารกิจต่างๆยังน้อยอยู่นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะเข้ามาเล่นนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดเข้ามาเล่นได้เลยนะครับ มีทั้งแบบเวอร์ชัน PC แล้วก็ mobile นะครับ และกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ ในการแนะนำรายละเอียดต่างๆนะครับ ของเกม Ragnarok Begins นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ